หลายคนบอกว่าอยากขายประกันเก่ง มีเครื่องทุ่นแรงนะคะ วันนี้เครื่องทุ่นแรง ให้เราทำงานเก่งจำเก่ง มีคนรัก ร่ำรวย อุ้ย <laughs> ข้อคำว่าร่ำรวยนี่ โอ้ มันมีแต่คนอยาก คือคนส่วนมากก็อยากร่ำรวย คนรวยแล้วก็แล้วไปนะคะ คนพอแล้วก็แล้วไป แต่แม่จิ๊บก็โอเคนะคะ ยังอยากร่ำรวยไปเรื่อยๆนะคะ อยากเห็นลูกๆร่ำรวยไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีวัน เอ่อ ไม่มีวันเงินหมดอะเนาะลูกเนาะ โอเคไหมคะ มีอะไรบ้าง ทำสมาธิเยอะๆ พุทธเจ้าตรัสให้ ให้อะไรคะ ทำสมาธิอ่ะ ให้แบบไหนคะ หลายคลิปแล้วนะคะ อานาปานะคะ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หรือจดจ่อกับงานที่ทำ ก็คุณสมบัติเดียวเหมือนอานาปา จดจ่อกับงานที่ทำทำยังไง ก็คือรู้ว่าเรากำลังพูด เรากำลังเดิน เรากำลังยืน เรากำลังกิน เรากำลังเข้าห้องน้ำถูสบู่ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำสมาธิแล้วนะคะ ลูกขาทำบ่อยๆนะคะ นึกได้เมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นนะคะ เอ่อ ถ้าไม่มีเวลาที่จะไปนั่งเป็นพิธี ห้าหกวันไปวัดนะคะ ก็ เดี๋ยวนี้แต่ แต่ก่อนแม่จิ๊บก็ไปอยู่พอเรียนรู้เรื่องนี้จากพุทธวจนะนะคะ จากอาจารย์คึกฤทธิ์แม่จิ๊บก็ นึกได้เมื่อไหร่ทำเมื่อนั้น บางทีนึกได้วันละห้าหกรอบ ครั้งละหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยครั้งละสิบยี่สิบรอบก็ช่างมันนะคะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะคะ ทำสมาธิเยอะๆ ถือศีลห้าข้อนะคะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรานะคะ บางคน <laughs> ไม่ได้หรอก ไม่ได้ก็มีข้อแก้ไขไงคะ เอาข้อที่หนึ่งมาแก้ไงคะลูกขา ทำสมาธิมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเอง มันจะตัดออกเอง เพราะไม่ว่าอริยสัจสี่ ไม่ว่าจะจดจ่อกับงานที่ทำมันจะรวมไว้อยู่ในสมาธินะคะ ถ้าเราอยากเก่งอยากรวยนะคะ มันจะมา เองเรื่อยๆ มันจะมหัศจรรย์ เพราะคำพูดของพระพุทธเจ้า เป็นความอัศจรรย์หรือมหัศจรรย์ ทำให้กันไม่ได้นะคะลูกขา ต้องทำเอง นะคะ ถือศีลห้า อะไรอีกคะ ทำสมาธิ นะคะ อะไรอีกคะ เหตุสมปรารถนานะคะ เอา